ข้าวเหนียวใบตอง
โอ้
ใช่ไหม
ยผิด
ข้าวเหนียวหวานอยู่ในใบตอง
โอ้ยกวินเก่ง
ได้เหรอ
ผิดค่ะ
อืมอืม
ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
น่ารู้รู้รู้
โอเคอ่ะกวินถือไปอันนี้เขาเรียกว่าขนมถ้วย
โอ้ยอันนี้ไม่เคยเห็น
เวลานา ว้าย
ทำมาจากอะไรนะกะทิ
ทำมาจากกะทิแป้งข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว อยากพากวินไปเมืองไทยแล้วก็ไปกินอุ้ยน่ารัก
ขนมถ้วย อันนี้ก็เป็นฉีกนะ
ฉีกเหรอคุณตัดอยู่กวินใช้กรรไกรไงคะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ให้ทายชื่อ
ใบอ่ะดูใบอ่ะ
ดูเหมือนใบใบ
สวัสดีครับไกด์เกาหลีกวินครับวันนี้คุกกี้ได้เตรียมขนมอะไรต่างๆให้กวินกินนะครับยังไม่รู้แต่ละอย่างคืออะไรนะครับแต่อันนี้คุณๆอ่ะอาจจะชื่อว่าขนมถ้วยใช่ไหมคุกกี้
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นขนมถ้วยแต่สองอย่างที่เหลือมันแปลกๆนะครับเห็นเป็นครั้งแรกนะครับอันนี้ซื้อมาจากไหน
เป็นคนไทยที่ทำขนมไทยอยู่ที่เกาหลี
อินเทอร์เน็ตอย่างนี้เหรอคุกกี้กดสั่งซื้ออย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋ออันเนี้ยยังไม่เคยกินเลย
อันนี้คือขนมถ้วย
ขนมถ้วยทำมาจากกะทิใช่ไหมกินเลยเหรออ้าวเดี๋ยวรู้ชื่อก่อนได้ไหม
รู้ชื่อก่อนทีละอย่างดีกว่าโอเคเดี๋ยววันนี้ลองให้กวินทายชื่อขนมแต่ละอย่างอันแรกกวินน่าจะได้หนึ่งคะแนนแล้ว
อ่า ให้ถ่ายเหรออันนี้รู้อันนี้รู้จักเคยกินที่ร้านหนองคายไงขนมถ้วย
ใช่และเพราะอะไรถึงเป็นขนมถ้วยรู้ไหม
ใช่ไหม ก็วางไว้ถ้วยไง
<laughs> ใช่ใช่เขาจะมีถ้วยกระเบื้องเล็กๆจริงๆแล้วขนมถ้วยอ่ะมันมีชื่อเรียกเพราะว่าตัว
อ๋อ อืม
ถ้วยเล็กๆของเขาอ่ะมันมีชื่อว่าตะไล
ถ้วยตะไลเหรอ
ใช่ถ้วยตะไล
อ๋อข้างบนกับข้างล่างสีไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ก็คนละชั้นข้างล่างมันจะเป็นแป้งข้างบนจะเป็นกะทิ
อืม อ๋อมันอยู่แยกกันได้ยังไงอ่ะ
ก็เขาใส่ทีละชั้น
อ๋อต้องมี skill ในการทำเหรอ
ถูกต้องเหมือนตอกไหม หรือยังไง
อืมมันตอกเกาหลีนะ
อืม
รู้สึกเหมือนมันฝรั่งหวาน
อืม
หรือไม่ก็เกาลัด
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เหรอ
อืมให้ทายว่าชื่ออะไรอันนี้
ยากอ่ะ
ลองแต่งชื่อไหนกวินลองแต่งชื่อขนม
มัน ขขนมหวานในใบใบอ่ะ อะไรอ่ะ
โอเค
ขนมกลมๆในใบๆอ่ะ
โอเคค่ะขนมเทียนในเข่งไส้เค็มยากปะ
ยาวอ่ะ
ยากมาก
ขนมเค้งอะไรนะ
ขนมเทียน
ขนมเทียน
ในเข่ง
ในเข่ง
ไส้เค็ม
ไส้เค็ม
เออ
ไม่เกี่ยวกับเทียนอะไรอ่ะ
คืออันเนี้ยเขาเป็นการ mix กัน
อ๋ออ๋อ
เป็นการผสมกัน
ผสมเทียนด้วยเหรอ
ไม่ไม่ผสมเทียน <laughs> ยากอะคุณนะก็ยากเหมือนกัน
อ้าว
ขนมเทียนจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ
ทำไมไม่ได้
อันเนี้ยมันเป็นขนมเทียนแต่มันเอามาใส่ในเข่ง
อืม อืมก็เลย
เออไส้เค็มก็คือรสชาติแบบเค็ม
อ๋อทำมาจากอะไรอ่ะข้างในอ่ะ
ๆมีแป้ง
แป้ง
เออแล้วก็เอามาใส่ไส้เค็มอาจจะเป็นไส้แบบพริกไทยเกลืออะไรสักอย่าง
อ๋อพริกไทยด้วยเหรอ
เออมันจะเป็นไส้เค็มๆอยู่ในนั้นใช่
ในของหวานใส่พริกไทยด้วย
ใช่จะต้องลองชิมดู
อืมแล้วก็ข้างข้างนอกอันนี้อะไรอะใบชื่อว่าอะไรอะใบ
ใบตองไหม
ใบตอง
เออใบตอง
ใบตองอันนี้ใบเหมือนกันไหม
อืม คุณรู้จักต้นกล้วยไหมกล้วยอ่ะ
รู้จัก
เออที่มันเป็นใบอ่ะมันเป็นใบของต้นกล้วย
อ๋ออ่าอันนั้นเหรอ
ใช่
ดูเหมือนนะ
เหมือนป่ะ
ดูเหมือนนะเออเหมือนเหมือนเหมือนถ้าไม่ถูกทุกท่านช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะครับ <laughs> เรามีข้อมูลน้อยอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ใบตองค่ะ
ใบตองใช่ไหมข้างในมีอะไรอ่ะ
ใช่ ให้ทายว่าข้างในจะมีอะไร
รู้สึกว่าจะมีข้าวไหม
อันนี้ให้ทายว่าชื่ออะไรคะ
อาจจะต้องใช้ชื่อใบตองแน่ๆข้าวเหนียวใบตอง
อุ้
ใช่ไหม
ยผิด
อ้าว <laughs> ข้าวหวานใบตอง
อุ้ยผิด
ข้าวเหนียวหวานอยู่ในใบตอง
อุ้ยกวินเก่ง
ได้เหรอ
ผิดค่ะ
อ้าว
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้ม
อืม
มัด
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดแค่เนี้ย
เออ ใช่มันมัดมัดอยู่ใช่ไหมหรือเอาอะไรมัดมัด
อ๋อมันมัดอ๋อ
ประมาณนั้นแต่ว่าอันเนี้ยมีไส้ข้างในเป็นไส้อะไรให้ทาย
เกาลัด
ผลไม้
ผลไม้ด้วยเหรอเฮ้ยอยากกินอ่ะ
ใช่ เอออะไร
ลองดูลองดูลองดู
คิดว่าอะไรอยู่ในนั้น
มะม่วง
ไม่
สับปะรด
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
กล้วย
อุ้ยติงต้องเต็ง
อ่าเนี่ยใบกล้วย
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นธัญพืชอยู่ในนั้นคืออะไร
อ๋อนี่ธัญพืชเหรอ
ใช่ธัญพืชพูดมาธัญพืชอะไรอะไรเป็นธัญพืช
แอลมอนด์
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
อัลอัลมอนด์
เกือบแล้วเกือบถูก
อัลมอนด์ ถั่ว
เออถั่วถั่วถั่วอะไรถั่วอะไร
ถั่วแดงถั่วเขียวถั่วขาว
ไม่ใช่ถั่วสีอะไรถั่วสีอะไร
ถั่วสี สีแดง
สีอะไร
สีดำ
เออถั่วดำ
ไม่ใช่
<laughs> ข้าวต้มมัดกล้วยถั่วดำ
อ๋อข้าวต้มมัดกล้วยถั่วดำ
ใช่
ยากเลยอ่ะ
<laughs> ลองชิมไหมเดี๋ยวจะแห้งละ
เอออร่อยก็พอ
อร่อยก็พอ
อืมเดี๋ยวเริ่มจากขนมถ้วยเนาะ
ได้
อันนี้ต้องกินแบบอุ่นๆใช่ปะ
ใช่
ตอนเรากินที่ร้านหนองคายอ่ะคือเขาขายอยู่ในตู้เย็นไงแล้วก็เลยซื้อแล้วกินก็แบบกวินตอนนั้นเข้าใจว่าขนมถ้วยก็เป็นขนมที่กินแบบเย็นๆอย่างเนี้ยไม่ใช่มันแบบ
อุณหภูมิปกติ
อ่า
อืมส่วนใหญ่
อ่างั้น วันนี้สุดท้ายวันนี้ได้กินแบบถูกต้องแล้วครับทุกคนเมื่อครั้งที่แล้วกินแบบเย็นๆไม่ได้ โอ้ยแบบเยลลี่เลยอ่ะ
อืม
ดูเหมือนเยลลี่อ่ะปิ๊กปิ๊กปิ๊ก อืม อย่างนี้ เออใช่เลยอ่ะใช่ใช่ใช่ต้องกินอย่างนี้แหละอืมมันกินแบบเย็นๆไม่ใช่อ่ะ
มันใช่ไหมคน
อันนี้เป็นอันนี้ใช่เลย
คนละความรู้สึก
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เหมือนขนมหวานจริงๆโอ้คุณ
อืม อืม
อร่อยไหม
อืม
มีความรู้สึกยังไงข้างล่างกับข้างบนมันจะแบบไม่เหมือนกัน
ว้าว ว้าว 맛있다มันสนุกอ่ะเพราะว่าด้านหนึ่งมันจะเป็นนุ่มอ่ะด้านหนึ่งไม่ถึงกับแข็งแต่มันแข็งกว่าอีกด้านหนึ่ง
เพราะด้านล่างมันเป็นแป้งไง
อืมก็เลยเคี้ยวแล้วมันสนุกดีอ่ะข้างล่างอ่ะมันหวานพอดีอ่ะแต่ข้างบนอ่ะเค็มเค็มมันมันหวานพอดีอ่ะหอมหอมเพราะกะทิใช่ไหม
ใช่เนี่ย
คือจริงๆเราอยากดูวิธีการทำนะ
อยากทำเหมือนกัน
คือไม่ไม่ใช่อยากทำอ่ะ <laughs> อยากดูอ่ะก็อยากดูในการทำอ่ะคือทำยังไงถึงจะได้แยกเป็นสองด้านอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เปิด
เออ
YouTube ให้ดูค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ก่อนนอนดู YouTube ดีกว่า อืม คุกกี้บอกว่าห้ามกินหมดถ้าไม่อย่างนั้นตายค่ะ <laughs> เพราะว่าคุกกี้ก็ยังไม่ชิมเลย ขนมถ้วยอย่างเนี้ยอยากแนะนำให้กับคนเกาหลีด้วยอ่ะมันมีความเสน่ห์อร่อยอ่ะ
แต่คือ
อืม แล้วก็ต่อไปอันเนี้ย ขนมอะไรนะจำได้ว่ามันยาวๆนะ ขนมเทียนเดี๋ยวเดี๋ยวขนมเทียนเข่ง ขนมเทียนในเข่งไส้เค็ม
โอเค
โอเคกินยังไงอ่ะกินปอกปอกก่อนไหม
อันนี้ทะเออปอกก่อนต้องปอกก่อน
ปอกก่อนใช่ไหม
ใช้มือเลยก็ได้ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นเข่ง
โอ้ยเหนียวเหนียวอ่ะ
เหมือนตอกเลยใช่ไหมอุ้ยดูหน้าตาสิไหน
ตกเลยอ่ะมันเป็นตกเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อืมก็เหมือนหน้าตาเหมือนตอกเกาหลีมากๆเลยครับเดี๋ยวลองกัดกินดู อืมอืม รู้แล้วว่าทำไมตั้งชื่ออย่างเนี้ย
ใช่ ทำไมอ่ะ
ข้างในมันเค็มๆอ่ะ <laughs> เจ็บข้างนอกมันหวานๆ
อืม
อืม
เค็มด้วย
เออเค็มด้วยอ่ะตอนแรกมันงงว่าในของหวานอ่ะใส่พริก
<laughs> ไทยเกลือ
ใส่พริกไทยอ่ะอ้าวใส่พริกไทยด้วยเหรอของหวาน
มีไหมมีกลิ่นพริกไทยไหม
มีรู้สึกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะแต่กินแล้วปุ๊บมันก็เข้ากันดีนะ
มีใช่ไหม อืม หรอ
เออมันเข้ากันดีอ่ะมันเป็นของหวานได้เลย
ดึบดึบปะ
อืมนึบนึบนึบ
เคยกินครั้งแรกเหรอ
อืมเป็นครั้งแรกเลยอ่ะไม่ถึงกับแปลกใจมากๆเพราะว่ารสสัมผัสหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับตอกไง
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยไม่แปลกมากเท่าไหร่แต่พอกินแล้วปุ๊บมันก็แปลก
โอเค <laughs> พอรสชาติมันไม่เหมือน
<laughs> รสชาติมันแตกต่างกันเลยอ่ะ
โอเค
ก็อร่อยอร่อย เดี๋ยวก็ไปล้างปากก่อนนะครับจะได้รู้สึกรสชาติล้วนๆเลย อ่าอันนี้สุดท้ายแล้วชื่ออะไรนะ ขนม ข้าวข้าวต้มกล้วยข้าวต้มมัดกล้วยถั่วดำ
โอเค จริง
ดึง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 หน้าตาออกมาแล้วหน้าตาออกมาแล้วแบบเนี้ยมันก็ดูเดิมๆเหมือนกันนะดำดำอันนี้อะไรอ่ะถั่วดำใช่ไหม
ๆใช่ใช่
งั้นชิมเลยนะครับ ตัด ข้างในเห็นสีเหลืองเหลืองด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรเออสีเหลืองๆอืม
อืมอืม
ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
น่ารู้รู้รู้ก่อนมันเข้าปากอ่ะมีหอมกล้วยก็เลยกวินบอกว่าเฮ้มอืม อันเนี้ยอันนี้แหละอร่อยพอเอามาใกล้ๆปากอ่ะรู้สึกหอมกล้วยเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้อร่อยแน่นอนอย่างเนี้ยเออแล้วกินแล้วอร่อยจริงๆอยู่ที่เมืองไทยสองปีครับยังไม่เคยกินขนมไทยเลยครับ
อืม
<laughs> อร่อยขนาดนี้ต้องกินอีก 진짜 맛있다
อยากให้แทมินได้กินเลยเนาะ
อืมเทมินด้วยอยากให้เพื่อนๆกวินลองดูด้วยอ่ะเทมินกวางมินทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยววันหลังเรียกทุกคนให้ชิมดีกว่าอร่อยจริงๆครับ
อืม เป็น finale เลยอันนี้
อืมคบกันตั้งนานทำไมเพิ่งซื้อมาใจร้ายอ่ะ
เจออะไร เพิ่งเจอร้านนี้ที่อร่อย ชอบเลย <laughs> มีความสุข
อร่อย เมื่อกี้เราเพิ่งกินข้าวเสร็จด้วยนะครับทุกคนแต่ท้องของหวานครับท้องเขามันตั้งห่างไง
สามอย่างนี้กวินให้คะแนนอันไหนอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเหรออันเนี้ย
ใช่ ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดกล้วย ถั่วดำ
โอ้จำชื่อได้ละ
อืม
รู้ไหมที่ไทยขายเท่าไหร่
อันนี้เหรอใครเป็นชิ้นๆอย่างนี้เหรอ
เขาจะขายเป็นชิ้นคู่กัน
อย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วมันจะมัดรวมกันมา
อ่าคิดว่านะสิบห้าบาท
ห้าถึงสิบบาท
อ้าวจริงเหรอ
จริง
โคตรถูกเลยอ่ะโคตรถูกเลยอ่ะต้องไปที่เมืองไทยแน่นอน ซื้อที่เกาหลีเท่าไหร่จ๊ะซื้อข้าวต้มมัดกล้วยถั่วดำที่เกาหลีนะครับสามชิ้นอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับทุกคนยังไม่ได้รวมค่าส่งนะถ้ารวมค่าส่งก็ประมาณสองร้อยบาทไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
เออประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับลำดับที่สองนะก็จะเป็นขนมถ้วยไปเลยเคยกินแต่แบบเย็นๆไงแต่รอบนี้กินแบบถูกต้องอ่ะอร่อยมากเลยก็เลยคะแนน
อืม อืม
ลำดับที่สองนะครับซื้อที่ไทยเท่าไหร่
อืม น่าจะสิบบาทยี่สิบบาท
สิบบาทยี่สิบบาทประมาณห้าหกชิ้นใช่ไหม
อืม ใช่
ที่เกาหลีเท่าไหร่จ้า
และห้าพันวอนทุกอย่างเลย
เออ ห้าพันวอนหมดเลย
ใช่
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ถึงร้อยห้าสิบมั้งก็ประมาณร้อยสี่สิบประมาณใช่ไหมอ๋อขนมข้าวต้มกล้วยถั่วดำ
อืม ใช่ ใช่
<laughs> ใช่ไหม
คุณมันอยู่ตรงไหนคนละอย่าง
อ๋อเหรออ้าว
เข่ง
อันนี้เป็นข้าว <laughs> อันนี้เป็นขนม ขนมเทียนในเข่งไส้เค็มอุ้ยแพงกว่าสิบเท่าเลย เออแต่สำหรับคนเกาหลีนะใครที่ยังไม่เคยกินเนาะถ้ากินแล้วชอบแน่นอนอร่อยดีตอนนี้สถานการณ์โควิดที่เกาหลีนะครับค่อนข้างหนักขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับก็เลยอาจจะไปเที่ยวข้างนอกบ่อยไม่ได้แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันหลังจะเรียกเพื่อนๆกวินให้ชิมขนมของไทยต่างๆดีกว่าด้วยนะครับงั้นคลิปของวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนดูคลิปให้สนุกกันเลยนะครับกวินก็เพิ่งกินขนมไทยเป็นครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวกวินจะลองกินบ่อยๆนะครับแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะครับใครที่ชอบวิดีโอของกวินครับอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์และกด อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์และกดกระดิ่งติ๊งๆให้กวินด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ มาคุกกี้มากินมากินด้วยกัน
แต่อันเนี้ยอร่อยนะชอบ ความอันเนี้ย
อืมแต่ละร้านไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
บางร้านอร่อยนะ
อืม
แต่ร้านนี้อร่อยนะ
ร้านนี้ถือว่าอร่อย
<laughs>
แป้งมันนุ่มมากอ่ะอร่อย